ครับ ที่พร่ำพูดเนี่ยเพราะว่ามันได้ยอดเยอะนะเสียดายนะครับถ้าต้องหลุดต้องพลาดอะไรไปเนี่ยเสียดายนะ เพราะฉะนั้น ทีมซุปฟังไว้ด้วยนะครับทีมซุปที่อยู่ในพื้นที่นะอย่าหลุดนะครับ ผมย้ำอีกทีหนึ่งนะครับหนึ่ง สินค้าไลท์ต้องมี ในมือเด็ก ตลอดเวลานะครับนั่นหมายความว่าคุณจะต้องเบิก ไปอยู่ในสต็อกของ ไฟแดง ให้มีปริมาณที่เพียงพอนะที่เซลล์ทุกคน จะสามารถ ถือไปขายได้ตลอดนะครับ นะ หนึ่งคือตัวไลท์นะครับสองคือ เรื่องความเย็นสินค้านะผมเตือนไปเลยหลายเจ้านะ เตือนเป็นส่วนตัวนะครับ ถ้าเขามาเจอเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะ ที่โดนเนี่ยเสียจะโกรธมากแล้วหงุดหงิดด่าเช็ดเลยนะ เรื่องความเป็นสินค้าคุณก็รู้ว่าทำยังไงถึงจะเย็นนะครับ แนะนำง่ายๆคุณมีถังน้ำแข็งต่างหากไว้หนึ่งถังเลยนะในจุดไฟแดงถังน้ำแข็งต่างหากนะครับ แล้วก็ ที่เก็บสินค้าของเด็ก ไม่ถังโฟมก็เป็นกระเป๋าแครี่นะกระเป๋าสีฟ้านะ ตั้งอยู่ตามจุดนะครับแล้วก็น้ำแข็งเติมตลอดเวลานะ อย่า เอาถาดสินค้าไปวาง แล้วนมอยู่ในถาดวางไว้ข้างทางอันนั้น ผมเตือนแล้วนะครับนะอันนั้นไม่ได้นะ มันดูยังไงก็ ไม่ดีนะครับยังไงความเย็นไม่ถึงแน่นอนนะ ความเย็น ต้องเย็นเจี๊ยบ เมื่อสินค้าถึงมือลูกค้า ความเย็นต้องเย็นเจี๊ยบถึงมือลูกค้านั่นหมายถึงว่า สินค้าที่ออกจากมือเด็ก เด็กหยิบมาจากไหนครับเด็กหยิบหยิบมาจากสต็อกของเด็ก ที่หน้างานสต็อกของเด็กอยู่ที่หน้างานนะ ต้องมีน้ำแข็งอยู่ตรงนั้นนะครับ บางคนก็หลุดเรื่องนี้นะ ผมไปสุ่มตรวจมาก็เจอหลายที่ที่เป็นอย่างนี้นะครับ น้ำแข็งต้องอยู่ในกระเป๋าเด็ก ตลอดเวลานะครับสินค้ามันถึงจะเย็นเจี๊ยบถูกไหม หลายๆศูนย์เนี่ยไม่มีการ train เด็กที่ดีนะ train ทีมงานที่ดีด้วย จะหลุดเรื่องรายละเอียดพวกนี้พวกนี้สำคัญนะครับนะ มันจะค้าขายได้นานๆไม่ไม่ได้นะถ้าเราไม่มี detail ของงานแบบนี้นะครับน้ำแข็งต้อง keep ความเย็นของสินค้าตลอดเวลาในทุกจุดของสินค้านะครับ จนถึงมือลูกค้านะ นี่คือข้อสองนะครับ ข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามที่สำคัญนะครับ อย่าให้เด็กทำงานเกิน หนึ่งทุ่มหรือเลทสุดคือทุ่มครึ่งนะครับ สามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ยอย่าให้เห็นนะครับนะ มันไม่โอเคมันไม่ดีนะครับนะ ทุ่มครึ่งคือเลทสุด จริงๆเสียเป้าให้ทำแค่ทุ่มเดียวนะ ทุ่มครึ่งนี่คือว่าถือว่าบวกลบนะครับนะ ไอ้สองทุ่มสามทุ่มนี่อย่าให้เห็นนะครับ ผมเตือนแล้วเพราะว่าผมบอกแล้วไงว่าเสียเป้าเขาเอาจริงนะครับแก สุ่มตรวจไม่ไปเองเขาก็ถามคนที่เขารู้จักนะ ถามเพื่อนเขาถามลูกค้าเขาถามใครก็ตามอ่ะที่ สัมผัสกับหน้างานของเราได้อะไรเงี้ย เอ้ยฝากพี่ดูหน่อยดิเด็กเป็นไงลองถามให้พี่หน่อย ไลท์ ต้องมี สอง ความเย็นสินค้า อันนี้เป็นเรื่องที่คุณต้องรู้อยู่แล้วนอกจากคุณจะ ปล่อยปละละเลยเองนะครับเรื่องความเย็นสินค้าลงทุนหน่อยซื้อถังน้ำแข็งมาอีกถังต่างหากเลยนะ นะครับแล้วก็ ถาดนมอย่าไปเรียง เอานมใส่ถัง ที่แช่น้ำแช่น้ำแข็งไว้แล้วหนึ่งถังนะครับแล้วก็มีน้ำน้ำแข็งถังน้ำแข็งต่างหากสต็อกน้ำแข็งต่างหาก เพื่อเติมให้ในสต็อกสต็อกย่อยของเด็กนะครับ เรื่องความเย็นนะครับ ข้อที่สามก็คือ เรื่อง ไม่ให้เด็กเลิกดึกนะครับทุ่มครึ่งคือเลทสุดนะ ที่ประกาศไปคือทุ่มหนึ่งนะที่ ที่ตั้งใจจะประกาศว่า เออทำงานได้ถึงกี่โมงคือทุ่มหนึ่งนะครับทุ่มครึ่งนี่คือเลทนะ สามข้อนี้ คือข้อหลักๆเลยนะแล้วที่เหลือก็เป็น detail เล็กๆน้อยๆละเรื่องเอ่อ การแต่งตัวเรื่องหมวกเรื่อง ป้ายอะไรเงี้ยนะเตรียมให้พร้อมแล้วก็ป้ายสะท้อนแสงอ่ะเป็นข้อที่สี่ด้วยป้ายสะท้อนแสง รวมๆถึงการแต่งตัวทั้งหมดของเด็กด้วยนะครับ ส่วนที่ basic สุดๆคือ ต้องใช้เด็ก นักเรียนนักศึกษา ที่มีอายุสิบห้าปีขึ้นไปไม่ใช้พนักงานขายนะครับ ไม่ใช่พนักงานขาย ไม่ใช่พนักงานขายเสื้อเขียว หรือเด็กโต ไม่ใช่นะครับยังมีแอบเห็นทำอยู่กันนะครับ ถ้าเจอก็เป็นเรื่องอีกนะ ก็ อย่าหาว่าเคี่ยวอย่าหาว่า จุกจิกเลยนะมันสำคัญนะครับถ้า ผิดพลาดขึ้นมา มันส่งผลถึงภาพใหญ่นะ ถ้าพลาดที่หนึ่งใครมาโจมตีหรือว่าเกิดเรื่องอะไรที่ไม่ดีขึ้นมาด้วย การหลุดมาตรฐานพวกเนี้ย ก็จะเสียหาย กันทั้งระบบนะนี่ไม่ดีไม่ได้ทำเลย เสียดายไหมล่ะครับยอดขายเป็นร้อยชุดสองร้อยชุดสามร้อยชุด บางคนห้าร้อยชุดเนี่ยคุณคิดว่าทำง่ายๆอ่ะ ถ้าหลุดไปเสียดายมากนะครับงั้นก็ฝากไว้ด้วยนะเรียนทุกคนนะครับ อย่าหลุดมาตรฐาน สามสี่ ข้อพวกนี้นะครับ supervisor ทุกคนนะฟังพี่ด้วยนะครับ supervisor ถ้าคุณอยู่หน้างานเรื่องพวกนี้คุณพลาดไม่ได้คุณต้องคอยดูนะครับถ้าเอเย่นไหนที่ หลุด basic พวกนี้คุณ ไปแก้ไขด่วนนะถ้าที่ไหนที่คุณลงงานอยู่แล้วหลุดเนี่ยคุณโดนสองเด้งเลยนะถือว่าพลาดมหันต์นะครับนะ ก็ขออนุญาตฝากไว้ด้วยเพราะว่าร้อนใจนะ ร้อนใจเห็นบางเจ้าก็ยังทำพลาดอยู่นะครับ ยังมีอยู่นะหลายเจ้านะครับ ถ้า เกิดเรื่องขึ้นใครมาตรวจพบเจอเนี่ยผมไม่ช่วยแล้วครับผมไม่ช่วยนะ ผมซ้ำเลยนะ ผมผมผมเตือนหลายทีแล้วนะไม่อยากให้พลาดนะอย่าให้เสียโอกาสพวกนี้นะครับ โดนตัด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วพวกนี้ก็เงินทั้งนั้นนะเสียดายนะครับแทนที่คุณจะได้นะ นะครับนะอันขออนุญาตให้เอเย่นทุกคน
เราไม่น่าเราเราเราขึ้นทางด่วนไปเราจะไปอะไรเราก็
อย่าทิ้งรายละเอียดพวกนี้นะครับนะโอเค ก็ ฝากไว้สั้นๆแค่นี้นะครับสำคัญนะครับอย่าพลาดกันนะสวัสดีครับ
เสียไหมเอาแช่ตู้เย็นไหม เหลือแล้ว